เดี๋ยวเราจะให้
มันต้องให้มันยืนนะครับ
อืม
มันจะเป็นขวัญอยู่ตรงใน บ้องลิง
ในวันนี้นะครับทางท่านผู้กำกับ ท่านได้ซื้อพ่อวัวครบบ้า สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นวัว generation ใหม่นะซึ่งหากพิจารณาสายพันธุ์แล้วนะครับในเรื่องของสายพ่อและสายแม่ที่ที่มีความสวยงามของวัวฮินดูบราซิลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในอดีตนะครับผืนแผ่นดินตรงนี้นะครับบ้านชลการเนี่ยมีภูมิประวัติภูมิหลังที่ มีพ่อวัวนำเข้าของท่านอดีตสส ธีรวิทย์คุณทรัพย์นะครับซึ่งท่าน มีพ่อวัว อย่างโตหน้านะครับของชัยภูมิชาวชัยภูมิมีความภาคภูมิใจนะครับซึ่งเป็นชาวชัยภูมิด้วยกันเองนะครับซึ่งซึ่ง ของดีก็อยู่ที่ชัยภูมิเหมือนเดิม
เป็นลักษณะเด่นก็คือมีโครงร่างที่ใหญ่นะครับถ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่สมกับบราห์มันก็จะมีโครงร่างที่ใหญ่ที่มีเนื้อหนังที่ มากนะครับก็คิดว่าเป็นเป็นทางเลือกเป็นรายได้ของพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งครับ
ของมาริโอนะครับที่เรามองดูแล้วว่าเออมันมีสายเลือดที่ชัดเจนนะครับ ก็ พูดไม่ออกเนาะ <laughs> รู้สึกดีใจพูดไม่ออกเลยครับ
จากนี้ต่อไปเราจะ ใช้ความโดดเด่นหรือขยายเรื่องการพัฒนาอาชีพเรื่องการส่งเสริมยังไงต่อไปบ้าง
ครับก็ในส่วนคืออยากให้สร้างความหลากหลายให้กับพี่น้องชาวเกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงโคกระบือในจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้จัดงานขึ้นในเมื่อในปลายปีหกสองนะครับซึ่งที่แรกต้นปีนะครับก็ก็กำหนดการว่าจะจัดนะครับแต่นี้ ในขั้นตอนของตอนนี้นะครับกำลังดำเนินการเรื่องจะจัดงานในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับเมษายนนะครับแต่ก็ทราบว่าโควิดเข้ามาแล้วรอบสองนี้ไม่ทราบจะยังไงนะแต่ถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรก็พี่น้องชาวชัยภูมิเกษตรกรชาวชัยภูมิจะได้เห็นนะครับ การจัดวัวประกวดวัวฮินดูบราซิลมีบราห์มันพันธุ์ผสมแล้วก็จะมีกระบือด้วยนะเพื่อจะให้ความรู้ต่างๆนะครับก็เชิญปศุสัตว์เชิญเกษตรมาให้ความรู้กับพี่น้องชาวชัยภูมิเหมือนดังที่เคยจัดผ่านๆมานะครับซึ่งพี่น้องก็ได้รู้จะได้นำไปพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเองหรือการปลูกหญ้าอะไรต่างๆนะซึ่งจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งครับผม
เออตรงนั้นนะนะ
สภาพเลยครับอ่ะจานพุ่มกับ ตีมา ตีมา
ข้างล่างเกาหำไว้ครับข้างล่างเกาหำไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออีกช็อตนึง